เอฟ แปด ครับผม
เอฟ แปดหมดเลย
แปด ครับผมใช่
ครับ
นะ
ครับ
ผม
ครับ ผมเป็น เอฟ สิบห้า ฮะ
ฮะ
รอรออีกสักเจ็ดแปดปีค่อยไป
นะครับ อ๋อ
เป็นรุ่น senior หรือเปล่าคะ
คนไป senior ว้ายนะฮะอ่ะทั้งสามคนนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ To Be Number One ไหมฮะช่วงนี้
ครับ
ครับผม
ฮะ
มีมีไหมฮะทั้งสามคน
มีไหม
มีได้ไปคอนเสิร์ต
เคย
ก็
คอนเสิร์ตไหม
เคย
อ๋อวันนี้ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลย
ใช่
ตื่นเต้นมากเลยนะครับวันนี้มีแฟนคลับใครมาบ้าง
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอเช็คหน่อยอ่ะแฟนคลับเจมส์อยู่ไหนครับ
เอาแฟนคลับเจมส์อยู่ไหนแล้วแฟนคลับเจมส์ น่ารัก
โอ้โห เดี๋ยวแฟนคลับเจมส์มันมีสัญลักษณ์อะไรด้วยกระดึกกระดึก
อะไรนะฮะ
เป็นเขาค่ะ
แปลว่า
เขาเหรอฮะ
สัญลักษณ์แปลว่าหล่อมาก
หล่อมาก
หล่อมากมาก
อ๋อ
มีมูลไหมเนี่ย เกี่ยวอะไรกัน
อย่างนี้อย่างนี้นะครับอ้าวแฟนคลับน้อง joy ล่ะครับ
คือ ที่ไม่ถือป้ายทั้งหมดอะค่ะ ที่ไม่ถือป้ายทั้งหมดก็คือของเรา
คือ แฟนคลับ joy นี่ joy กำชับมาเลยว่าห้ามถือป้าย
ใช่ก็คือจะได้ให้ให้รู้หมดว่าแบ่งแยกกันชัดเจนของเฟรมจะมีป้ายเฟรมนะคะเห็น
ครับ
อ๋
ไหมคะ
ครับ
อ
ของเจมจะมีป้ายเจมนอกนั้นของ joy หมด
รักโลกใช่ไหมไม่อยากให้เปลืองไฟก็เลยรักโลกใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> ถูกต้อง
หลักทั้งหมดเลยนะฮะ รวมทั้งอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ไม่ประสงค์ออกนามมีหลายๆท่านนะฮะ
ใช่ค่ะ
และอีกหนึ่งท่านนะแฟนคลับของน้องเฟรมมีไหมฮะ
ไอ้ยา
ขอบคุณครับ
เออ นะครับ
ทิปคนละยี่สิบ
แม่นะฮะ เดี๋ยวมารับเงินหลังเวทีเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ นะฮะ วันนี้อ่ะ เป็นแฟนคลับทั้งทีเนี่ยมันต้องมาร่วมเล่นสนุกกันหน่อยนะฮะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวให้ทั้งสามคนนะครับ
ผม
คัดตัวแทนมาหน่อย สักสี่ห้าคน มาแข่งกันเต้นนิดนึง เออ
มาเลยครับ
ใครเต้นชนะนะครับ
เอาเอา
ได้กอดเฟรมหนึ่งที
เดี๋ยวเดี๋ยว เดินหนีเลยอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเดินดีนะครับ
เอา
มามามา
ไปไหน
มามา
ไปไหนกันนะไปไหนกัน
มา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 
โห
เดี๋ยว ต้องเป็นตัวแทนของแฟนคลับนะครับ
มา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 
อ้าว แฟนคลับ joy ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอยู่ไหนเอ่ย มาหน่อยแล้วเราตัวตัวตัวขึ้นมา
กลุ่มนั้นมาสักคนสิ
โอ้ยน้องมา
ตัวตัว
น้องสาวเจ๊เชิญมา
เอาอะไร
ขึ้น
คนที่ถือ
ชื่ออะไรตัว
มาลูก
แก้วอยู่ขึ้นมา
ตัวนี่ตัว โอ้โห
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยคนนั้นน่ะ
โอ้โห
อ่ามา
ฉันได้ละ คนนี้ฉันรับรองว่าฉันชนะแน่ๆ
แล้ว อ่าต้องมีตัวแทนของแต่ละ
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนาโมโหนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์บะจอยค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 ุณไม่มา โมโหรู้ไหม โทรหาคุณก็ไม่โทร คุณบ้าหรือเมา ปล่อยเราคอยจนโมโห มุสาพาโล หน้าตบโชว์ถ้าเจอ อารมณ์เสีย อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
ไม่จบไม่จบ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลัง
มีชำชำเลืองมีชำเลือง
ยังยังยังรอแป๊บ
สาวโคกเขียดวิ่งบัง
เอ่อขอโทษด้วยนะครับพอดีแผ่นเราสะดุดมีแค่นี้ฮะ พอดีเมื่อกี้ขึ้นรถมาแล้วมันตกหลุมนะครับ
เอาไม้นายไป
เอามาหน่อยนะครับ